โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจตเลือกเอาเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลอุ่นเครื่องทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ก็ได้ไปยูโรรอบสุดท้ายครับด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม บี ผลงานชนะหกแพ้สองนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มยิบรอต้ามาหกต่อศูนย์ครับโรนัลด์คูมันก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างฟานไดเซเฟนอาเซฟานเดอร์ไฟนะครับมีฟลิมปงครับตัวริมเส้นจากเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็มีดุมฟรีสด้วยนะครับด้านกลางไวนาดุมก็ติดทีมชุดนี้นะครับแล้วก็มีซาบี้ซีมอน ดอนเยลมาเล่นโคดี้กักโป้นะครับข้างหน้าก็มีทั้งเมมฟิสเดปายกับวอลเวกฮอสเป็นตัวเลือกครับในขณะที่สกอตแลนด์ก็ได้ไปยูโรเหมือนกันนะครับในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เอ ผลงานชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนอร์เวย์มา สามสาม นะครับสตีฟคลาร์กกุนซือมีผู้เล่นแกนหลักอย่างแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กจากลิเวอร์พูลนะครับมีเคียรันเทียนี่นานาธานแพตเตอร์สันจากเอเวอร์ตันนะครับตรงกลางนำโดยจอห์นแม็กกินกับสกอตแม็กโทมิเน่ครับไหนจะมีบิลลี่กิมัวอีกนะครับข้างหน้าลีดอนไดเชอดัมไรอันคริสตี้พวกนี้ครับเจอกันในเกมสำคัญล่าสุดคือบอลโลก สองพันสิบ รอบคัดเลือกปรากฏว่าเนเธอร์แลนด์ชนะไปกลับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน หนึ่งศูนย์ นะครับล่าสุดจริงๆคืออุ่นเครื่อง สองพันยี่สิบเอ็ด เสมอ สองสอง คู่นี้ก่อนเกมเนเธอร์แลนด์เป็นต่อแน่นะครับแม้ว่าสกอตแลนด์แม้จะได้ไปยูโรครับแต่ว่าโดยภาพรวมยังชอบเนเธอร์แลนด์มากกว่านะครับนักเตะหลายคนกำลังขึ้นมาครับวัดใจเนเธอร์แลนด์ครับพี่เจตมองว่าการันตีชนะแน่การันตีหนึ่งประตูเป็นลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์เนเธอร์แลนด์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย